ส่วนบรรยากาศท่องเที่ยววันหยุดยาววันแรกนะครับหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลักลอบข้ามแดนมาจากเมียนมาเข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ทำให้บางสถานที่ท่องเที่ยวบรรยากาศยังไม่คึกคักมากสักเท่าไหร่นักนะครับคุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานสดมาจากบ้านแม่กำปองอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับเชิญครับ
ครับคุณพึ่งนภาคุณอนุชาครับบรรยากาศที่หมู่บ้านแม่กำปองถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่ก็จะเดินทางมาที่นี่ครับแต่หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ลักลอบข้ามแดนมาจากประเทศเมียนมาเข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ทำให้บรรยากาศที่หมู่บ้านแม่กำปองไม่คึกคักเท่าที่ควรครับ นักท่องเที่ยวบางส่วนยังคงเดินทางมาเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปองตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่มากนักโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังคงสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ ชาวบ้านแม่กำปองระบุว่าในช่วงหยุดยาวก่อนหน้านี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากแต่หลังจากที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลักลอบข้ามแดนมาจากประเทศเมียนมาเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่ก็ทำให้วันหยุดยาวครั้งนี้นักท่องเที่ยวลดลงอย่างเห็นได้ชัดส่งผลกระทบกับชาวบ้านที่ขายของบริเวณนี้ครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านแม่กำปองระบุว่าก่อนหน้านี้ช่วงวันหยุดยาวจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นมาเที่ยววันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนแม้ช่วงหยุดยาวครั้งนี้จะมีนักท่องเที่ยวลดลงแต่ก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาและเน้นย้ำให้กับผู้ประกอบการบ้านพักร้านอาหารให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ธรรมดาแล้ววันนี้เนาะ คนเยอะเนาะ แล้วช่วงนี้มันก็เบาบางลงไปอะเนาะเพราะว่ามันบางคนเปิดก็กลัวบางคนเปิดก็บ่กลัวอย่างอะแต่ว่าบ้านเรานี่มันบ่มีเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นมาเตื้อเนาะแต่คนก็เข้ามาเอี่ยวกันอยู่อย่าง แต่คนที่เพิ่นที่เพิ่นกลัวเพิ่นก็บ่ใครมากัน
ขณะที่บรรยากาศบริเวณสถานีขนส่งอาเขตจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้ค่อนข้างเงียบเหงานักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ผ่านทางรถโดยสารประจำทางค่อนข้างบางตาแม้ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาวส่วนใหญ่เป็นการเดินทางมารอรถโดยสารประจำทางเพื่อไปยังจังหวัดอื่นๆครับ ขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อดูมาตรการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และมอบนโยบายสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลนครพิงค์ และตรวจเยี่ยมผู้ประกอบการร้านค้าตลาดธานินทร์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่สถานที่ที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้เดินทางไปก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งบรรยากาศวันแรกในช่วงท่องเที่ยววันหยุดยาวของจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้นั้นไม่คึกคักเท่าที่ควรครับ แม้ก่อนหน้านี้จังหวัดเชียงใหม่จะใช้มาตรการเชิงรุกในการค้นหาและเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เชียงใหม่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นนี้ครับ คุณพึ่งนภาคุณ อนุชาครับ
ครับขอบคุณคุณวสันต์นะครับ